สวัสดีค่ะอีกช่องหนูบิ๊กไอสายห้านะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมากินสตรอเบอรี่กับชมครัวกันนะคะทุกคน ดูนี่สิ นี่ ยังไม่ค่อยสุกเลย
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
อืม น่ากินมากก็ต้องมาเจอสตรอเบอรี่อันนี้เลยนะคะ น่ากินนะทุกคนเราจะมาหักลูกกัน ถ้ามีพริกเกลือจะดีมากเลย ช่วยทีช่วยที ความสัมผัสมันเหมือนแบบจับลิ้นจี่อะ one two three เริ่ม อืมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไม่เอาไม่เอาอ่ะ นางไม่เอาอ่ะ ฮะ มาดูน้ำกัน อือหือ
สมชายเอ้ยสมชายอยู่ไหนทำไมไม่ส่งข่าว อุ้ยไลฟ์สดเหรอ
ไม่ได้ไลฟ์สด พูดอะไรไม่ เดี๋ยวดิ จิ้มกับอันนี้น่าจะอร่อยนะทุกคน น่าจะอร่อยอยู่แหละเรามาจิ้มกัน นี่
น้ำพริกแกง
เดี๋ยว
ปิดเลย
คิดว่าขนม ว่าครีมชีส ครีมชีสสตรอเบอรี่กินกับสตรอเบอรี่ อืมน่ากินเวอร์ อืม วันนี้ใส่เป็นชุดกีฬา เบอร์ยี่สิบสามนะคะ ไม่ ว่าจากทางนี้ก็จะเป็นเบอร์ยี่สิบสามคน รีบกินกันเลยล้อม เฮ้ย ไม่แดงเลยเราจะมาลองกินเอ่อขั้นตอนแรกทุกคนเราจะกินสตรอเบอรี่ลูกที่แดงก่อนนะคะ แล้วค่อยจะไปกินสตรอเบอรี่ลูกที่ไม่แดง เริ่ม ลูกแดงนะคะ น้ำก็จะเป็นอย่างนี้ อืม สิบเต็มสิบ มันต่อกินสตรอเบอรี่ไม่สุก อือหือ คุยาก
ไปเที่ยวทะเลกันไหม อยากไปนี้มากกว่าวะ
ไปปีนเขาไหม
คุณน้ำร้อนค่ะ
ไปต้มไข่หรือไง ไม่อยากไปพุน้ำร้อนอ่ะโอ้ปีนั้นไปแล้วเจองูเหลื่อม
ม่วงเหรือเรื่อง
มันแข็ง
เที่ยวเหอะ
แข็งมาก
อยู่ซื่อๆบ่ได้
อืม ห้าเต็มห้า อย่างที่ปลอดภัยแล้วทุกคนเราต้องกินสตรอเบอรี่ที่สุก อันที่ไม่สุกเนี่ยอาจจะแบบไม่ดีนิดนึง อันนี้ก็อร่อยอีกแล้วอ่ะเออ น่ากินมาก พูดมาอยู่แล้ว เรามาทอดไข่กัน แล้วมา โอ้ my god ดัง เป็นคนมะม่วงมาจากไหนเนี่ย
จะไปกินพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อ แต่คนมาจากพระประชัยเหรอ
อ๋อเอาไปฝากสมชายค่ะ
คือใครอ่ะ
สมชายหนุ่มหล่อแห่งการประปาภูมิภาค
ไม่ไม่ไม่
ตำบล หมู่แปดตำบลสารขาว
โอ้คนคนที่ยิ้มให้ในอ่างนั้นนั่นแหละพี่ประมาณลุงส้มชายดิ อืมดำมาก
ก็ดีเลย
ก็หล่อสิข้างหลัง
เป็นเงาะป้าเลยอะ
ก็หล่อสิ
หน้าดำตัวดำเป็นงอปลา
อะไรมีแต่หน้าดำทำตัวมันก็ตอนทำ
ไฟสูงคนสวยรจนา
เอ๊ะเสียงรถคุณยายมาเหรอ
พูดแล้วไม่อยากเปิดฟังนะ เออเปิดดีกว่าเปิดดีกว่า
โทรศัพท์แม่แบตจะหมดหรือว่าทำอัดวิดีโออะไร
สตรอเบอรี่จิ้มกับ
หน้าพังเพราะเพื่อนอิจฉาเธอเคยเป็นหนึ่งในนักแสดงที่สวยที่สุดคนหนึ่งนะครับแต่ความอิจฉาของเพื่อนเธอเนี่ยทำให้ทุกอย่างจบลงลินเมย์ครับเป็นนักแสดงที่ได้รับความนิยมของทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ครับโดยที่เธอเนี่ยถูกมักมองว่าสวยตามธรรมชาติในแบบนี้เธออายุ สามสิบ ปีครับในช่วงที่จุดสูงสุดในอาชีพการงานของเธอเมื่อเธอถูกกดดันให้คงความอ่อนเยาว์ไว้
เพลงหน้าดำทำตัว
Use code Panda one hundred.
เออแค่นี้มันก็ขึ้นได้ให้เพลงแม่ดำทำตัว
หน้าดำทำตัวเหมือนกับโจรป่าแต่ไฟสูงคนสวยรถจัดนาผิวพรรณรูปลักษณ์เหมือนกับยักษ์ซาแต่แง่นคอไม้ปองออกดอกฟ้า
ไม่รถจน เสี่ยงอันนี้คล้ายๆเสี่ยงอะไร
ก็ผิวก็ดำก็ตาไม่คมและผมย้อยก็ดูไม่ดีแต่ปากไม่หวานแต่ว่าผมร้อยสดทรงองค์เอวหน้าตาแบบผมพบจะได้น้อยหากคิดจะรักก็คอยเธอบอกผมหน่อย
ไอ้ไฮเปอร์ นี่มันคือใคร แฟนลำไยหรือว่าไอ้กะลา นุ่มกะลา
ธรรมดาตรงตรงออกจากผมไป
มันนะคล้ายๆไอ้ เสี่ยงมันคล้ายนุ่มกะลามันก็
ไม่ได้คิดจะมาลวงมาหลอกใคร
เออแต่ว่ามันส่งมัน
ดูหน้าดูตาไม่น่าไว้ใจแต่ความเป็นจริงแล้วตัวเธอน่าจะปลอดภัยผมไม่มีเงินผมไม่มีทองไม่มีมันนี่จะวัดกันที่หน้าตาผมคงต้องลุกหนี้
เสี่ยงอ่ะมันฝั่งเนี่ย มันมันนี้มันนี่แปลว่าอะไรพี่แดง
ไม่รู้
จะค่ารุ่มคงค่ายผมก็ไม่มีแต่
มันนี้ก็แปลว่าเงินที่ลูก
หนูไม่รู้เลยนะ
สิ่งของดวงใจให้ตัวดี
ว่ามันชื่อเพลงตอนแรกหน้าดำทำตัว
ก็รักเธอคนเดียวไม่มีเลี้ยวล้อจะโกหกก็คอยตายคอยไฟช็อตเอาใครมายืนแก้ผ้าผมก็ไม่มองหรอกก็ทุกๆคำที่พูดไปใช้ความในใจบอกก็หน้าดำทำตัวเหมือนกับโจรป่าแต่ไฟสูงคนสวยจัดหน้าผิวพรรณรูปลักษณ์เหมือนกับยักษ์สาแต่แง่นคอไม่ปองมองดอกฟ้าก็ผิวก็ดำก็ตาไม่คมและผมย้อยก็ดูไม่ดีแต่ปากไม่หวานแต่ว่าผมร้อยส่วนทรงองค์เอวหน้าตาแบบผมพบจะได้น้อยหากคิดจะรักก็คอยเธอบอกผมหน่อย
อุ๊ย อืมของเราก็เสียงพอ
ก็หน้าดำทำตัวเหมือนกับโจรป่าแต่ไฟสูงคนสวยหล่อนจัดนา
นาง ขาตั้งกล้องอันเดียวสามารถ
ผิวพรรณรูปลักษณ์เหมือนกับยักษ์ซาแต่แงนคอไม้ปองมองดอกผ้าก็ผิวก็ดำก็ตาไม่คมและผมย้อยก็ดูไม่ดีแต่ปากไม่หวานแต่ว่าผมร้อย
ใช้โทรศัพท์ได้สองเครื่อง ข้างล่างนี่คือโทรศัพท์นะ อาจจะมองข้างล่างตรงรูปข้างล่าง
มันจะต่อ
ส่วนทรงองค์เอวหน้าตาแบบผมพบจะ
ฮะ
ไม่เราจะต่อไฟเลย
ได้น้อยหากคิดจะรักก็คอยเธอบอกผมหน่อย
อะไรนะ เรียกลองสิ
ก็หน้าดำทำตัวเหมือนกับโจรป่าแต่ไฟสูงคนสวยหล่อนจัดนาผิวพรรณรูปลักษณ์เหมือนกับอยากซาแต่แง่นคอไม้ปองมองดอกฟ้าก็ผิวก็ดำก็ตาไม่คมแล้วผมย้อยก็ดูไม่ดีแต่ปากไม่หวานแต่ว่าผมร้อยสุดทรงองค์เอวหน้าตาแบบผมพบจะได้น้อยหากคิดจะรักก็คอยเธอบอกผมหน่อย
เนี่ยแม่เลือดออกอีกแล้ว
ไปดู
ใหม่ Super Stay Heavy Tint จาก Maybelline New York ปาก matte เบลอ ไม่ transfer ติดทนนานถึง สิบสอง ชั่วโมง สัมผัสเบาสบายปาก ใหม่ Super Stay Heavy Tint จาก Maybelline New York
ไมโล ยู เอช ที และไมโล ทรี in วัน จัดเต็มทุกสัมผัสความอร่อย พร้อมคุณประโยชน์
ที่เราน้องไปเลยละ
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปแต่เจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปแต่ต้องนอนระบมคืนคมดวงใจ ถ้าอยู่กับฉันไม่เคยทำให้เสียใจไม่เคยเจ้าชู้เพราะฉันไม่เคยนอกใจพี่มันจนจะคงรับไม่ได้แต่ก็มีปัญญาทำให้เธอสบายเขาได้เธอแล้วขอเปิดแอดแรงเธอต้องยืนดูแดดยันแปดโมงเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปแต่เจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปแต่ต้องนอนระบมคืนคมดวงใจ ก็เราดูออกว่าเขานั้นเจ้าชู้คิดว่าเธอนั้นคงจะรู้คงไม่เอาเขามาเคียงคู่แต่สุดท้ายเธอเปิดประตูประตูหัวใจให้เขามานั่งนอนไล่ส่งปากไฟให้ฉันออกไปก่อนเธอบอกคนนี้ไม่ทิ้งเธอแน่นอนเธอบอกเงินทองมีค่ากับความรักพี่มันจนทำงานไม่ได้พักเก็บเงินเพื่อเธอจะเห็นค่าความรักเธอไม่รอและพี่เสียใจนักเธอชอบฟังแรปและพี่ชอบฟังลำโอ้แม่งามคำละนี้ไปมีไหมเขาได้เธอแล้วเขาเปิดแอดแลกเธอต้องยืนดูแดดยันแปดโมงเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปแต่เจอคนเฮงสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปแต่ต้องนอนระบมคืนคมดวงใจ
ชอบละคือ
เธอไม่ใส่ใจฉันเลยหรือสอนเธอทำไม่มีหัวใจไม่เกี่ยวว่าเธอจะรวยหรือจน เราก็คนเหมือนกันลองเปิดประตูให้เขามานั่งนอนลองเปิดหัวใจให้เขามาก่อนคิดว่าเขาคงไม่ทิ้งฉันแน่นอนมันอาจจะดีกว่าเมื่อวันก่อน แต่สุดท้ายฉันต้องนอนจมกองน้ำตาก็ดูไม่ออกว่าเขานั้นเจ้าชู้ทำลงไปเพราะฉันไม่รู้ก็เลยเอาเข้ามาเคียงคู่แต่สุดท้ายฉันกลายเป็นชู้มาหลอกให้ฉันนั้นเปิดประตูประตูหัวใจให้เขามานั่งนอนไล่ส่งปากใสให้เธอออกไปก่อนเขาได้เธอแล้วเขาเปิดแอดแรงเธอต้องยืนดูแดดยันแปดโมงเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปแต่เจอคนเฮงสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปแต่ต้องนอนระบมคืนคมดวงใจ
ฮะ วัฒนา ก็ไปเลย
ซัมเมอร์นี้พี่ใส่สุดทุก move ด้วยเรโซนาล็อกเหงื่อสามเท่า
แบบ
ปกป้องนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง พี่มั่นใจซัมเมอร์ไหนก็หอม fresh